สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วในช่วง @worlds ของทาง Bangkok Esports ซึ่งในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ทางเราก็มีข่าวสารมากมายที่น่าสนใจเกิดขึ้น ในวงการมาฝากทุกๆคนเหมือนเช่นเคย ต้องบอกเลยว่าแต่ละเรื่องราวนั้นน่าจะชวนให้ใครหลายๆคนต้องร้องว้าวกันได้ อย่างเช่นในกรณีที่เจ้าของสายการบิน Tiny Airline แชมป์ Dota 2 โชว์การเล่น Valorant สุดแหวกแนวของเขา หรืออย่างกรณีของ Shroud สตรีมเมอร์ที่หลายคนให้ความสนใจ ออกมาอธิบายว่าทำไมเขาถึงกลับมาตายรังเดิมอย่าง Twitch กันแน่ทำไมถึงไม่เป็นแพลตฟอร์มอื่นๆ ที่มีการยื่นข้อเสนอมาให้บ้าง เรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไร เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก่อนที่จะรับชมคลิป ถ้าใครกำลังมองหาเมาส์ gaming ราคาถูกแล้วก็ ในตอนนี้ Shopee กำลังจัดโปรโมชั่น ลดราคาเมาส์ gaming ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเมาส์ Numbo ที่ลด 77%เหลือ 250 บาท เมาส์ Logitech G300S ที่ลด 47%เหลือ 529 บาท เมาส์ Logitech G402 ที่ลด 72%เหลือเพียงแค่ 980 บาท และเมาส์ HyperX ที่ลด 34%เหลือเพียง 990 บาท ถ้าใครสนใจอยากจะรีบจับจอง หรือจะแวะเข้าไปดูก่อน เราจะทิ้งลิงก์ของแต่ละอันไว้ใน description ให้นะครับ หากชื่นชอบคลิปแบบนี้ของทาง Bangkok Esports ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากทางเรานะครับสำหรับในข่าวแรกต้องขอยกให้กับเรื่องราวของท่านเทพ King of Reddit กันก่อน นั่นก็คือ Shroud อย่างที่ทุกคนน่าจะทราบกันดีว่า ตอนนี้ตัวของเขาได้มีการกลับมาสตรีมอีกครั้ง เป็นที่เรียบร้อยแล้วแบบ Exclusive ให้กับทางแพลตฟอร์มการสตรีมที่ใหญ่ที่สุดในโลก ณตอนนี้แบบ Twitch และมันยังเป็นเหมือนบ้านหลังแรกของเขา และที่แจ้งเกิดของ Shroud อีกด้วย แต่อย่างที่ทราบกันดีว่า Shroud นั้นได้มีการย้ายไป Mixer เป็นเวลาเกือบ 1 ปีด้วยกัน ซึ่งเมื่อทาง Microsoft ประกาศสละเรือลำนี้ทำให้เขาห่างหายจากวงการไปสักพัก และกลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง ด้วยคนดูที่มากถึง 500,000 คนพร้อมด้วยลุคใหม่ ไว้หนวดไว้เคราและการเล่น Valorant อีกด้วย เรียกได้ว่าการกลับมา Twitch ของเขา สร้างปรากฏการณ์ได้ดีเป็นอย่างมาก จนการกลับมาครั้งนี้ของ Shroud ได้ถูกนำขึ้นแท่น เป็นการสตรีมที่มียอดผู้ชมพร้อมกันสูงสุดตลอดกาลไปอันดับที่ 4 ของแพลตฟอร์มกันเลยทีเดียวล่ะครับ แต่หลายๆคนก็คงจะสงสัยกันไม่น้อยเลยว่า แล้วทำไมพ่อหนุ่มคนนี้ถึงไม่สนใจดีลของทาง Facebook Gaming หรือ YouTube เลยล่ะ แน่นอนในเรื่องนี้เองก็ได้มีคนที่นึกสงสัยไม่น้อยหน้าพวกเรา เข้าไปถาม Shroud ซึ่งตัวของเทพ FPS เองก็ดูอยากจะตอบเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน และเมื่อไม่นานมานี้เอง ทาง Shroud ก็ได้มีการปล่อยคลิปที่ออกมาอธิบายว่าทำไมกันอีกด้วย ซึ่งจะเป็นอย่างไร เราไปดูกันเลยครับ
I didn't stream for, I don't know, 45 days, 46 days. So thank you for asking. My vacation was great. Did you sign with Twitch? Yes.
They just freaking sweep.
I am streaming exclusively on twitch.tv, okay?
This is it. No more losses today.
Nowhere else.
Last game.
It is what it is.
I am, in fact, back.
Oh yeah, I didn't finish my sentence, what I was saying earlier, but I'm so glad the initial hype is over
Justin, do you wanna
Sage is B, right?
because like
upgrade, Justin, or you can keep that?
I said,
I'll keep it.
Yeah.
I shouldn't have 500,000 viewers ever. Unless I'm hosting something insane, maybe, you know?
Okay, well, I'm gonna stack my eco a little bit then.
Like I might have some big plans here coming up soon. I'm not going to tell you, but there's some cool things that I'm brewing up, okay? Like maybe then, oh, question mark? No, I have a
Okay, I'm on B.
lot of plans, okay? And that's part, I know a lot of you guys are like, why'd you, you know,
Oh.
why Twitch? And I'm like, well, obviously
I'm not really sure how he.
Twitch is the best, right? Duh.
My gun though.
Born and raised on this platform. And two, I mean, it's just the biggest. Biggest, and it's all about gaming, and I have some plans.
สำหรับใครที่ดูจนจบแล้วยังไม่เข้าใจ เราก็ขอสรุปให้ฟังว่าที่ Shroud กลับมาที่นี่นั้น เป็นทั้งในเรื่องของจำนวนคนดูที่มหาศาล แพลตฟอร์ม Twitch ที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้ว และจะส่งเสริมแผนการสุดยิ่งใหญ่ที่เขายังไม่ยอมบอกว่าคืออะไรกันแน่ในอนาคตนั่นเองครับ ซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าอะไรกันคือแผนการที่ King of Reddit คนนี้กำลังวางแผนอยู่ มันจะน่าตื่นเต้นขนาดไหน และสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการได้จริงแบบที่เขาโฆษณาไว้หรือไม่พวกเราต้องรอติดตามกันต่อไปครับสำหรับข่าวต่อไปนั้นก็คงวนเวียนอยู่กับเกมแนว FPS นั่นก็คือ Valorant กันต่อ ซึ่งต้องบอกเลยว่ากระแสของเกมนี้มันร้อนแรงซะจริงๆ และกระแสของมันก็ดูไม่มีท่าทีว่าจะจางหายไปเลยแม้แต่น้อย เพราะผู้คนในหลากหลายเกมต่างเข้ามาให้ความสนใจ บางคนถึงกับย้ายเกมมา เพื่อมาเล่นเกมของค่ายเพลง Riot เอ้ยค่ายเกม Riot กันเลยทีเดียวละครับสำหรับตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดๆเลย นั่นก็คือการย้ายตัวของผู้เล่นเกม CSGO โดยเฉพาะในระดับ pro player ทั้งหลายที่ต่างตบเท้าเข้ามากันไม่ขาดสาย และยังคงมาอย่างต่อเนื่องแบบเห็นได้ชัด เพื่อเข้าสู่เกมนี้ ScreaM Hiko และคนอื่นๆ หรืออย่าง pro player จากเกม Overwatch ก็มีการย้ายตัวมาเรื่อยๆ แบบที่เรียกได้ว่า Valorant ได้สร้างพื้นที่ใหม่ให้กับบรรดา pro player สาย FPS ทั้งหลายได้เข้ามากันอย่างล้นหลามทว่าทั้งหมดนี้เองมันก็ยังดูเกี่ยวข้องกันใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่าผู้เล่นที่มาส่วนใหญ่นั้นก็มาจากสายเดียวกันอย่าง FPS แต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวต่อไปนี้ มันจะเป็นการเปิดโลกอีกใบสักหน่อยของอดีตสุดยอด pro player จากเกม Dota 2 ผู้ที่สามารถคว้าแชมป์ TI 2 สมัยได้สำเร็จ อย่าง JerAx จากทีม OG ที่ได้ประกาศอำลาวงการ MOBA ของ Dota 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่จบการแข่งขัน TI 9 ลงไป ซึ่งในตอนนั้นก็สร้างความเสียใจให้กับทุกคนมากๆ ที่จะอดเห็นสายการบิน Tiny Airlines ของเขาโลดแล่นในการแข่งขันอีก ซึ่งทุกคนก็เคารพในการตัดสินใจของเขาเป็นอย่างมาก และปล่อยให้พ่อหนุ่มชาวฟินแลนด์คนนี้ได้เลือกทางเดินของตัวเอง หลังจากที่เขานั้นหายหน้าหายตาไปนาน แบบแทบไม่ออกสื่อเลย และดูเหมือนว่าจะใช้ช่วงเวลาในการหายไป ไปกับการพักผ่อนจนเต็มที่แล้ว ในที่สุดเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมาทาง Twitter ของ JerAx ก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเกิดขึ้น โดยเขาได้ทำการออกมาทวิตที่บอกว่า เฮ้ยหลายคนอาจจะเห็นว่าช่วงนี้ผมเงียบหายไปนานมาก แต่มันจะไม่มีอีกแล้วหลังจากวันพรุ่งนี้ เพราะผมกำลังจะกลับมา stream อีกครั้ง แน่นอนว่ามันไม่ได้เป็นเกม Dota 2 แน่ๆ ซึ่งไม่ต้องเสียใจไป ผมมีบางอย่างมาเซอร์ไพรส์ทุกคนที่เป็นสิ่งใหม่ๆอย่างแน่นอน แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะครับคำว่าพรุ่งนี้ของ JerAx ก็คือเมื่อวานวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมา ที่หลายคนรอคอยการสตรีมของเขา ตามเวลาไทยนั่นก็คือ 6 โมงเย็น JerAx ก็ได้มีการเปิดสตรีมบนช่อง Twitch ของเขา ซึ่งเกมที่เขาเลือกเล่นนั่นก็คือ Valorant เกม FPS นั่นเอง แต่แค่นั้นมันก็ดูปกติใช่ไหมล่ะครับ ที่ pro player MOBA คนหนึ่งจะย้ายเกมไป FPS แต่ที่น่าพิศวง และชวนให้ตกตะลึงแบบ The Next Level Play ไปอีกขั้นเลย ก็คือ JerAx นั้นเล่นเกม Valorant โดยการใช้เมาส์ปากกาในการเล่น โดย JerAx เองก็ได้ตั้งชื่อคลิปการสตรีมครั้งแรกของเขาว่า Drawing Board Gamer นั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆ กับการเล่นของเขา ซึ่งตัวของ JerAx เองไม่ได้บอกว่าตั้งค่ายังไง แต่มีบอกไว้ด้วยว่าเขานั้นใช้ Space Bar ในการกดยิงแทนการคลิกซ้าย ใช้ตัวเมาส์ปากกาในการควบคุมทิศทาง ส่วนเรื่องเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงเลือกเล่นบนเมาส์ปากกานั้น เราลองไปฟังจากปากเขากันเลยดีกว่าครับ
So I've been playing with drawing board or drawing tablet, as you can say. And basically it's this weird board, and I don't see anything on the board, so I have to look at my screen, just like mouse. And then you have a pen, and then you can direct. I'm shooting from space, so I press space and it shoots. Honestly, this all started from me thinking that I kind of want to do something. And then I'm a little bit weird guy because I like some stupid things and then I get really into it. And on the side note, like I saw people playing with this. So people play a game called Osu. I don't know how they pronounce it. It's called OSU exclamation mark. So I say it Osu. And people play that game with drawing tablet. So that's a 2D game, it's not 3D game. And then some of those players have played FPS games before on streams, on YouTube channels and stuff. But nobody actually like really pushed going. I never really saw anybody really trying playing FPS games with this. So it's odd.
สรุปสั้นๆก็คือ JerAx ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการที่อยากทำอะไรที่แตกต่าง ลองหาอะไรทำสนุกๆ รวมถึงเขาไปเห็นคนที่เล่นเกม osu ที่เป็นเกมแนวเพลงและใช้เมาส์ปากกาเล่น และคิดว่าใน Valorant ยังไม่มีใครทำนั้น เขาจึงอยากจะลองเปิดมิติใหม่ๆในการเล่นนั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าแชมป์ Dota 2 คนนี้ที่อยู่ในสมรภูมิของ MOBA มาโดยตลอด ไม่ได้เก่งเฉพาะแค่เกมแบบเดียวเท่านั้น จากที่เราไปดูมานั้น ช่วงที่ JerAx ไม่ได้สตรีม เขาเองก็มีการเล่น Valorant อยู่แล้ว และเคยลงแข่งขันในรายการอย่าง Finland Community Tournament ให้กับทีม Ones Club มาแล้ว จนได้ที่ 1 เลยทีเดียวละครับ แต่คาดว่าตอนนั้นเขาน่าจะใช้เมาส์ในการเล่นแบบปกติ ซึ่งเรามาลองดูความโหดของเทพ JerAx ในการใช้เมาส์ปากกาเล่นกันดีกว่า ว่าจะโหดขนาดไหนกันครับ
Wait, I didn't see him on the minimap. What happened?
Three. Four. Four. Five.
One enemy remaining.
อันที่จริงแล้วมันก็มีทั้งช็อตที่ดีและ fail ปะปนกันไป แต่โดยรวมแล้วหากคนที่ไม่ได้ฝึกฝนมาก่อน แล้วมาเล่นแล้วก็มันก็อาจจะไม่สามารถทำได้แบบนี้แน่นอนครับ และดูเหมือนว่า JerAx เองก็จะทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปในอนาคตให้เราได้ชมกัน และไม่แน่ว่า JerAx อาจจะ turn pro เกม Valorant ก็เป็นได้นะครับ มาถึงข่าวสุดท้ายกันแล้ว นั่นก็คือเรื่องราวของ Fortnite ที่โดนถอดออกจาก App Store และ Play Store จนเกิดการฟ้องร้องขึ้นมา ซึ่งวันนี้เองทางเราไม่ได้จะมาลงลึกในเรื่องนั้นแต่อย่างใด แต่จะมีการทำสรุปให้ในภายหลังนะครับ โดยเรื่องราวนี้เป็นความหัวหมอของมนุษย์พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลาย เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าเมื่อแอป Fortnite ถูกถอดออกไปนั้น ก็ได้มีผู้คนที่โหลดเกม Fortnite ไว้อยู่แล้วนำเครื่องออกมาขายในราคาที่เรียกว่าอัพกันกระจาย เพราะมันคือ rare item ไปแล้วนั่นเอง ซึ่งในต่างประเทศนั้น มีการนำออกมาวางขายบน eBay ที่เขียนไว้อย่างชัดเจนเลยว่า iPad 7 ที่มีเกม Fortnite โหลดไว้ โดยมีราคาขายอยู่ที่ 900 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 28,000 บาท จากราคาจริงของตัวเครื่องปกติที่ 299 ดอลลาร์ ซึ่งจากราคาเราจะเห็นได้ว่ามันต่างกัน 3-4 เท่าเลยทีเดียวล่ะครับ น่าเสียดายที่ในไทยเราความนิยมของ Fortnite ไม่ได้มากมายขนาดนั้น แต่ก็นับว่าเป็นอีกข่าวที่แปลกใหม่ดีเลยนะครับสำหรับใครที่พอจะมีติดเครื่องอยู่บ้าง ก็อาจจะลองเอาไปตั้งขายให้ทางฝั่งของอเมริกาซื้อกัน ไม่แน่ว่าอาจจะมีคนยอมจ่ายในราคา 3 เท่าสำหรับเกมที่ตอนนี้ไม่สามารถโหลดได้บน App Store หรือ Play Store ก็ได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ @worlds หากเพื่อนๆชอบคลิปอัปเดตข่าวสารแบบนี้ของทาง Bangkok Esports ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้เห็นคลิปของทางเราก่อนใครนะครับ